รถติดตัวเดียวเอ้ยสองสองตัว อุ๊ย มันวาร์ป
หลังไปอะ ข้างหลัง
เราขับรถติดอุ้ยอุ้ย
พี่พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตขอโทษ
อุ้ย
ไม่ได้ มันจะปาระเบิดใส่
<laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน อ่า วันนี้เจอกันกับพี่โอ๊ตด็อกกี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ผองเพื่อนนะฮะ วันนี้มากันเป็นนี่สาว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 เลยนะ ตัวละคร โอเค เดี๋ยวขอแนะนำตัวกันนิดนึงนะ อันนี้ก็พี่โอ๊ตนะ พี่โอ๊ตด็อกกี้นะครับผม แล้วก็วันนี้เรามากันอีกสามคนนะฮะ
หนูชื่อเฟิร์นค่ะ มาจากช่องเฟิร์น X
สวัสดีครับผมน้องเคครับมาจากเพจเออมาจากเพจนีโอครับผม
โอ้โห มา มากับเฟิร์น
ไม่ไม่
เฮ้ยมากับหนูแน่เลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
โอ้โห
มาอยู่กับหนู
พลาดพลาด
เอ่อ
แล้ว
พี่
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
แบมนะคะ จากเพจแบมบีนะคะ
โอเค มา เดี๋ยวเราเตรียมไปลุยกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาเล่น BR แบบใหม่กัน ตอนนี้มันมีพายุทะเลทรายเข้ามาฮะ ไปไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างที่มาใหม่ โอ้ นี่เลยไป
ใกล้ ๆ เลย
สวยงาม
โอ
ลายโดด้เพื่อนเรา
เป๊ะ อื้อหือ เหมือนพร้อมไม่ทำคอนเทนต์ <laughs>
ตรงฝั่งคุณเคเหรอ ตึก ตึก
ใช่
ฝั่ง
สอง
ครับ
เค
เยี่ยมเลย
โอเคค่ะอืม
มีเสียงเท้าลงแต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
แล้วพี่
เอ้า
จะมองคอมเมนต์ทำไมไม่รู้เนี่ย พี่ไม่ได้
ใช่ผมเหมือน
stream
<laughs>
ผมเหมือนกันผมก็มองคอมเมนต์อยู่นะพี่ผมว่าทำไมไม่มีใครเมนต์นาทีอ๋อลืมไป
<laughs>
อ๋อ
แล้วอัดคลิป
หรืออยู่นี่
บางอย่างก็ได้ครับพี่จริง
อยู่เนี่ย อันนี้หรือเปล่า นี่เปล่า นี่เปล่า เจอแล้ว เจอแล้ว
ได้ไหมโอเค
ๆอยู่บนสามวิค่ะของจะเปิดแล้ว
เรา เราสโมกไว้ก่อน
ได้อะไรบ้าง แล้วเราจะกางสโมกทำไม
มี กันไง กันพี่
โอ้
move ไปอีกชั้นหนึ่ง
โห
เดี๋ยวเขายิง เดี๋ยวเอาฮอมารับบนพายุนะคะ
พอมารับพายุ อ๋อ ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เออ
อยู่ไหนแล้ว
โอ้ my
เออเออ
อุ๊ย ไปด้วย
god
มันทำได้ใช่ไหม
ไปด้วย ทำได้ ๆ พี่ เดี๋ยวไปในพายุก่อน
เอออ้าวตัวมองไม่เห็นตัวเค
เออ รับ รับแบมด้วยค่ะ
อ๋อพี่สูงไปปะ
ไม่เคสูงไปพี่เมื่อกี้
เออ
พี่พี่โอ๊ตแบบสูงไปอะ
เออ
เอ้า
ต้องต้องประมาณตรงไหนวะ
เอ้า
<laughs> วงจะบีบแล้ว
โอ๊ยๆ
เฮ้ยเอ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 ้ยโอ้พายุไปนู่นแล้ว
ไม่ไป พายุไวมาก
หนูล้มเลิกนะ
ล้มเลิกแล้วค่ะ
หนูล้มเลิกแล้ว
เลิกละ พอ
มีความพยายาม
ไม่ไหว
เออ
เออแบมลองโดนไหม
โอ๊ย มัน
มองไม่เห็นตัวแบมอ่ะ
โอ๊ย พี่มันมา ไปไหนไม่รู้
<laughs> ฮึบโอ้โหไม่ธรรมดา
เอ๊
อืม
เอาเฮ้ยเอาเหรออ๋อมีหลายตัวนี่ตอนแรกนึกว่าตัวเดียวอ้าวตัวเดียวอ๋อตัวเดียวแต่ว่ากดไอ้นี่เอา
แยกร่าง
สลับที่นั่ง
กดสลับที่นั่งยิง
เออ
เ
อ๋อ
เกินปุยมุย
อ โอ้ทันเนี่ย
อุ๊ย
ก็แตกตัว
ระวังนะคะ
บนรถยิงหลังเคเมื่อกี้เนี้ยน่าหลายตัวเนาะ
เหมือนคนละ เหมือนคนละตี้อะ
รถติดตัวเดียวเอ้ยสองสองตัวอุ๊ยมันวาร์ป
หลังใครอะ ข้างหลัง
ข้างบนเนินพี่
หลายตัวหลายตัวหลายตัว
เขามาเสียชีวิตกันตรงนี้เต็มเลย
เฮ้ยรถมา รถมาค่ะ
เอ้ย
อ้าว ไม่มา โอ๊ย อ้าว น้อง
<chuckles> น้องขับรถติดอุ้ยอุ้ยน้องขับรถติดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่โอ พี่โอ โอ๊ย
น้อง
ไม่ได้ มันจะปาระเบิดใส่น้อง ไม่รู้ว่า
อ๋อ
น้อง
ลงรถ
ปาไปแล้วเหรอ <laughs> ผมว่าจะเกาะรถไปกับเขาด้วย
ใช่ ๆ ตอนตอนแรกจะเกาะ
น้อง
แต่ว่าเพื่อนอะชอบปาระเบิดใส่รถ แบมก็เลยเลิกเกาะแล้ว
เรียบร้อยหนึ่งตัว
พี่เอา
เฮ้ยอย่าซ้ำทีมเรา
อุ้ย
เฮ้ยยิงทีมเราทำไม
ไอตัวละหนตาย
เคก็ยิงเฟิร์นเค
อันนี้บอท
พี่เห็นตัวม้าลายอะ
เออไม่ใช่ตัวมันลายตัวมันลายวิ่งออกไปข้างบน
เฮ้ยข้างบนมาแล้ว
อุ๊ย ๆ สไนมา
อืมเป็นล้านเลยครับ
โอ้โหเรียบร้อยมาลาย
น้องน้องสโนว์บอร์ดไปแล้วอะ เจ็บนิดหน่อย โอ๊ย มีคนลงใหม่ในน้ำ เอ๊ย อยู่ หรือใต้สะพานไม่แน่ใจ
เองเดี๋ยวผู้จัดการให้เดี๋ยวเป็นหน้าที่เฟิร์นเอง
น่าจะได้สะพานจัดแปะ
ให้ ๆ อือ
ไหนเช็คผลงานโอ
ใจ้เย็น
<laughs>
อุ้ยอุ้ยขวาเล็งเต็มเลยสามตัวเลยน่ะหลังหินน่ะ
ว่ากันไป โอเค
โอ๊ย เต็มจริง
ทำไมสามตัววะทั้งทั้งที่มันไม่ได้ทูทีม
น้องเล่นจีจี้ด้วยเฮ้ยหลัง
เกราะแตก
ว้าว
หินนี่คนนึงจีจี้คนนั้นคนนั้นเล่นจีจี้อุ้ยแถบ
โอเค
โอ๊ย เราจะ แปลง
โอ้
เจอน้องแล้ว แกล้ง แกล้งน้องไหมพี่
ได้
อืม เดี๋ยวน้องจะยิงแบมนะเนี่ย
เหลือแค่
อยู่ตรง Airdrop ตรงนี้ ตรงนี้ แกล้งเขา อุ๊ย เขาง้างระเบิดอะพี่
เราจะทำอะไรเขา
แป๊บ
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
อุ๊ย ยิงโดนนะ
ก่อนแทบแตกวิ่งมา
อุ้ย น้องเล่นแรงจังเลย
อืมไม่อ่อนโยนเลยอะ
เออ น้องอ่อนโยนนะ
ฟันน้องได้ไหม น้องน้องโดดอะฟันลำบาก
ปืนน้อง
เยอะ
เนาะ
โอ้
อุ๊ย
อุ้ยน้องมีสเก็ตบอร์ดด้วย
ต้องชนด้วยอ่ะอ่ะดีดีดีปับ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 
อุ๊ย ลงน้ำมันฟันไม่ได้
อ้าวลงน้ำก็ฟันไม่ได้สิปะโถโอ้ยวงบีบวงบีบขึ้นสะพาน
เอ๊ะ
ในน้ำไม่ได้นะน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นเอาเอาคน
ในน้ำมันฟันไม่
อุ๊ย
นั้นก่อนเลยก็ได้มั้ง
ได้
อุ้ยไม่ตายอ้าเขายิงผม
แต่เขาไม่อ่อนโยน
เออจะได้เออเขาไม่อ่อนโยนกับเรา
น้องอีกคนอยู่เนี่ยเจอน้องอีกคนแล้วเนี่ย
น้องอีกคนนอนนอนอยู่
เนี่ย
เดี๋ยวพี่จะทักทายด้วย Smoke
แบบนี้คือ แล้วในตำนานแน่ๆเลย
เอ้าอุ้ย
ไหลปื๊ดนึงไปไหนแล้วอะ
ยืนเต้นน้องมอบแล้ว
หลังอ๋อยืนเต้นน้องเออ
น้องมอบแล้ว
น้องมอบแล้ว
อ๋อ
อืม
เรียบร้อยเลย
โอ๊ย เก็บของ น้องเก็บของ
น้องเก็บอะไรอะ
น้อย น้อง น้องจะตายวงพี่ เราต้องดันน้องเข้าไป
โอ้โฮ นั่น มอบอย่างงี้เลยเหรอ?
โอ๊ย
<chuckles>
น้องไม่ยอมเข้า
<laughs>
น้องไม่เข้าวงน้องไม่
<chuckles> พกอย่างงี้เหลือ สี่ คน <chuckles> Sandstorm อย่างงั้นเหรอโอ้โฮ
อืม มาจากทะเลทรายซาฮาราเลยค่ะเนี่ย
อืม
อืม
แต่ร้อนเหมือนประเทศไทยเลย ค่ะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> โอ้ ของแต่ง work เลยเมื่อกี้เห็นไหม เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เออ จับความร้อน <chuckles>
ไม่ไม่ต้องปวดตา ไม่ต้องปวดตา
ที่นี่
เออ
กับความร้อนอ้าว
ใส่
สบาย
แมสด้วยนะคะ
อะไรนะครับ?
ฝุ่นเยอะเกินไป
ฝุ่นเยอะ
เออ <chuckles>
ต้องใส่แมสนะคะ
เออ จริง ๆ เราน่าจะเล่นตัวละครใส่แมสนะ <laughs>
<chuckles> ใช่ค่ะจริง
ใช่
เออ
เออ
ลืม
โอเคครับผม ก็นี่เลยครับ พายุทะเลทราย ไปลองกันดู